สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบแอมป์จิ๋วกันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวดอกสามนิ้วครับ เป็นของดอกของ Aura ครับ แล้วก็เป็นตู้ที่ผมได้มาจากใน Shopee ครับ ซึ่งตู้มันมันทำมาเป็นแบบว่าตอนแรกมันทำเป็นตู้ที่มีท่อลมด้านหลังอะ ตู้ดอกสามนิ้วอย่างนี้นะ สามนิ้วแล้วก็เจาะนี่มา แล้วก็ข้างหลังแผ่นข้างหลังมันจะมีท่อลม แต่ว่าผม ผมอุดท่อลมมันทิ้งไว้แล้วผมไม่ชอบท่อลม ผมก็เลยจะทำเป็นแบบว่า passive ครับ ก็เลยอุดข้างหลังทิ้ง อุดข้างหลังทิ้งไปแล้วก็ เจาะรูข้างๆแทน แล้วก็เอา passive มาใส่ พาสซีฟเบสตัวนี้มาใส่แทนครับ พาสซีฟเบสก็เป็นสามนิ้วเหมือนกัน นี่ครับ ตู้มันก็เลยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ พาสซีฟเบสก็ได้มาประมาณสามสิบห้าบาท นี่สองข้าง และส่วนแอมที่จะใช้นะครับ ก็จะใช้แอมตัวที่เป็น ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ซึ่งผมได้ทำการโมคาปาใส่ให้มันไปแล้ว เพื่อจะให้เบสมันหนักๆ <laughs> แต่ผมว่าโมไปก็ไม่ได้ค่อยช่วยเท่าไหร่หรอก อาจจะช่วยได้นิดหนึ่ง เพราะว่าดอกลำโพงมันเล็กครับ ไฟไม่น่าจะตก แล้วก็แบตผมมัน ชุดใหญ่อยู่ แบตตัวนี้ผมได้มาเป็นแบตสว่านไฟฟ้าครับ จะให้ดู ผมได้ในจาก Facebook มาเนี่ยครับ มันเป็นแบตอย่างเงี้ย น่าจะเป็นแบตที่มันมีปัญหาแล้วเขาส่งซ่อมส่งอะไรไม่รู้เขามีเยอะมากเลย ผมได้มาก้อนละเก้าสิบห้าบาทเองเนี่ย เก้าสิบห้าบาท ค่าส่งอีกสี่สิบนะ ผมเอามาห้าก้อนเนี่ย ผมสั่งมา มันก็จะเป็นแบบว่าเนี่ย เป็นของที่ซ่อมมานะครับ เพราะว่าดูจากสติกเกอร์เป็นรอยที่แกะแกะมาแล้ว มันแปะสติกเกอร์ทับไว้ตรงเนี้ย มันมีสติกเกอร์สองแผ่นทับกันอยู่ แล้วมันไม่ใช่ของใหม่นะครับ มันแต่ว่าสภาพมันก็ใหม่อยู่ ผมได้มาก้อนละเก้าสิบห้าบาทเอง แล้วก็เอามาแกะ ตอนแรกผมมา ผมบอกผมสั่งไปแบบแบตสี่ก้อน เขาก็ส่งแบบนี้มาให้ ผมนึกว่ามันจะเป็นสี่ก้อนแบบสว่านไฟฟ้าที่ผมใช้มาก่อนนะ ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมอะ สี่เหลี่ยมสี่ก้อนวางวางซ้อนกันอะ พอได้มาแบบนี้ก็โอเค ไม่เป็นไรสี่ก้อนแบบนี้ ตอนแรกนึกว่าจะมีห้าก้อนแกะดู เอ้ามีสี่ก้อน ก็โอเคอยู่นะ ดูดูหน้าตามัน ดูดีเลย แล้ววิธีการต่อแบตสว่านไฟฟ้ามันจะแปลกๆหน่อยนะ เห็นไหม สายมันจะมันจะต้องใช้สายสายไฟถึงสามเส้นเลย ก็คือขั้วบวกนะจะใช้ common บวกบวกในการชาร์จน่ะ อันเดียวกัน บวกชาร์จกับบวกไปเลี้ยง power amp อ่ะ อันเดียวกัน ส่วนการส่วนขั้วลบอ่ะ ขั้วลบในการเลี้ยง power amp อ่ะ เส้นนี้ เส้นลบเส้นนี้ก็คือจะไปเข้า power amp นี่ เห็นไหม เส้นนี้ก็ส่วนเส้นลบอีกอันหนึ่ง มันเอาไปชาร์จนะครับ มันลบอีกอันหนึ่งมันต้องไปต่อกับ connector ที่เอาไว้ชาร์จตรงนู้น นู่นนู่นอยู่ข้างในนู่นมองไม่เห็นหรอก อืมเนี่ยส่วนขั้วบวกผมลากออกมาแล้วผมก็เอาไปไปทำเป็นสายวายตรงนี้ค่ะขั้วหนึ่งก็ไปเข้าสวิตช์ เนี่ยขั้วหนึ่งก็วิ่งไปเข้าสวิตช์ตรงนู้น มองเห็นป่ะไม่รู้ ขั้วหนึ่งผมวิ่งไปเข้าสวิตช์ครับ เนี่ยสวิตช์ ส่วนอีกขั้วหนึ่งอีกขั้วหนึ่งผมก็ไปจุดชาร์จครับไปไปสำหรับชาร์จแบตที่อยู่ข้างในนู่น ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะประกอบให้ดู ส่วนลำโพงเสียงแหลม เสียงแหลมผมใช้ลำโพงเสียงแหลมรถยนต์นะมันไม่แพงดีมันถูกดี คู่คู่ละ คู่ละเจ็ดสิบบาทเองเนี่ย ลำโพงเสียงแหลมตัวเนี้ยสองดอกเนี่ยเจ็ดสิบบาท แล้วมันมีคาปามาให้ด้วยคาปา capacitor อ่ะมัน มันแถมมากับเสียงแหลมเราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องไปหาคาปาให้มันแต่ว่าค่ามันจะสูงหน่อยนะไม่ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นค่าอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ด มันจะหยาบๆหน่อยมันจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ถ้า สองจุดสอง เสียงมันจะละเอียดมากกว่า แต่ทีนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมก็ว่ามองว่า สี่จุดเจ็ด มันก็โอเคอยู่นะ เพราะเพราะว่ามันตู้มันเล็กไงดอกมันเล็กด้วย ก็เลยอยากให้เสียงมันดังๆหน่อยก็ใส่ สี่จุดเจ็ด แล้วกันถ้าใส่ สองจุดสอง ก็จะละเอียดกว่านี้ โอเคส่วนบอร์ดก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมได้ทำการต่อสายไว้เรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลา ส่วนไฟบวกไฟลบก็นี่เลยจ้ำเลย ต่อเลยเพราะว่าเราจะเสียบใต้ล่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดเนี่ยพื้นที่มันแคบ ส่วนไอ้วิธีไอ้ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับนี่ ส่วนตู้ของผม <laughs> พัฒนานะครับแผ่นทองมีขอบทองด้วยขอบทองเบี้ยวๆมีขอบทองเบี้ยวๆด้วย <laughs> ทำมาไม่พอดีครับซื้อขอบซื้อไอ้แผ่นเพจมาไม่มันไม่ไม่ตรงรุ่นของมันหรอก แต่ว่าก็เอามาใช้งานได้อยู่ โอเคเดี๋ยวผมจะประกอบมันไปแล้วกันส่วนตู้เนี้ยผมจะปิดให้มันอย่างดีเลยผมก็เลยไปเอาพวกโอลิงหรือซิลอะไรอ่ะ เนี่ยอันเล็กๆเนี่ยซิลเล็กๆเนี่ย เอามาใส่ตรงขั้วมันด้วย ใส่ตรงเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราไขน็อตแล้วมันจะอุดตู้เราจะได้ แน่นหนาจะได้แบบไม่ไม่รั่วครับส่วนแผ่นเพจตรงเนี้ยแผ่นเพจด้านบนเนี้ยผมเอากาวสองหน้าแปะไว้หมดเลยนะไม่รู้มองเห็นหรอน่าจะมองไม่เห็นหรอกผมเอากาวสองหน้าแปะทั้งแผ่นเลย อุดไว้ ให้มันแน่นหนา โอเคเดี๋ยวเราจะประกอบเลยแล้วกันมันจะประกอบยากหน่อยครับยิ่งตู้เล็กยิ่งประกอบยากเพราะว่าพื้นที่มันจำกัด พื้นที่มันมีจำกัดมัน ตู้นี้มันแบบว่ามันพอดีเป๊ะเลยเกือบจะยัดไม่ได้เลยเนี่ย มันต้องเนี่ย มันต้องแบบต้องดัดแผ่นมันนิดหนึ่งเลยถึงจะประกอบได้นี่ฮะ มันไม่ลงล็อกมัน นี่ พอดีเลย แต่ว่าจะยึดยึดไอ้นั่นได้น่าจะได้อยู่ นี่แล้วก็ ยึดอย่างนี้ ผมยังไม่ได้ลองใส่พวกแบตเตอรี่พวกอะไรเลยนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ไงเดี๋ยว ต้องหาวิธีการ การวางกัน กันหน่อย ผมยังไม่รู้เราจะเอาแบตยัดตรงไหนได้บ้าง เพราะว่าเพิ่งจะเอาไปต่อสายมาเมื่อกี้ แล้วก็ลองแค่มันมีเสียงดังแค่นั้น พอมีเสียงดังผมก็เอามาทำคลิปกันก่อน นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม แผ่นไอ้ขอบทองนี่มันจะเบี้ยวๆหน่อย <laughs> อย่าไปสนใจงาน ดี ไอ วาย ก็งี้แหละครับ ผมกลัวว่าลมจะรั่วอย่างเดียวแหละ เอา ขอบทองลึกไปหน่อยวะ เพราะว่า กลัวว่า ลมมันจะรั่วครับ แต่คิดว่าไม่น่ารั่วนะ เดี๋ยวไง ดูดิขอบทองผมเด้ง ยัดเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไขให้มันแน่นก่อนเลยกัน ถ้ารั่วเดี๋ยวค่อยค่อย ค่อยอัดกาวใหม่แล้วกัน แต่คิดว่ามันไม่น่ารั่ว โอเคเดี๋ยวไขนี่ก่อนแล้วกันครับ ไขวอลลุ่มก่อน เดี๋ยวเราจะได้ลองเสียงกันเนาะ จริงๆก่อนอันนี้ผมเคยลองเสียงไปรอบนึงแล้ว แต่ว่า รอบนั้นมันยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ไง ใช้แหล่งจ่ายจากข้างนอกเอา แต่รอบนี้ใช้แบตเตอรี่สี่ก้อนก็จะอยู่ประมาณสิบหกโวลต์กว่าๆ ก็น่า น่าจะรุนแรงแล้วกันครับ คิดว่า แบตเตอรี่ถือว่าราคาไม่แพงเลย ถ้าเราไปประกอบเองแพงกว่านี้อีก ไปซื้อมาแบตหนึ่งก็ก้อนหนึ่งแล้วก็ยี่สิบห้าบาทแล้ว ยี่สิบห้าบาทนี่คือแบตกระจอกงอกง่อยเลยนะ แต่มาอย่างนี้มันได้ บี เอ็ม เอส มาด้วยไง ก็จะประหยัดหน่อย ประหยัดในการ ซื้อแล้วเราไม่ต้องมาเสียเวลาประกอบด้วย เราก็งัดไอ้นี่ได้เลย แกะมันออกมาแล้วก็ต่อสายใช้งานได้เลย ผมจะไม่ค่อยใช้ที่วัดแบตนะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจใส่วัดแบต เช็คแบตอะไรอ่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที บอร์ดตัวใหม่ด้วยนะ บอร์ดที่เป็นบอร์ดเงาเงาอ่ะ เพราะว่าเสียงก็เหมือนกันแหละ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอก บางคนก็บอกว่ามันแรง มัน มันดังไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมลองแล้วมันก็เหมือน เหมือนเดิม โอเคเนี่ย พอประกอบมันก็จะอย่างเงี้ย สายมันจะยุ่งเหยิงหน่อย เราก็จัดจัด เดี๋ยวค่อยหา cable tie มารัดให้มันเรียบร้อย ส่วนแบตถ้าเท่าที่ผมลองลองดูมันน่าจะวางอยู่ประมาณ แถวนี้ได้มั้ง ไม่แน่ใจ ได้ป่ะ มันพอดีเกิน เดี๋ยว หาวิธีการวางแบตก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอากาวสองหน้ามาแปะ ถ้าจะไม่ผิดจะใส่ว่าช่องนี้ได้อยู่ นี่พอดี เดี๋ยวเอาค่อยเอากาวสองหน้ามา มาแปะแล้วกัน แปะมาเลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอากาวสองหน้ามาแปะเลย เพราะว่าเผื่อจะไม่แกะละ กาวสองหน้าแนะนำของดีๆนะครับ อันนี้ผมได้มันดีอยู่ เหนียวเหนียว เหนียวมาก เหนียวแบบแปะแล้ว แกะออก มันเหนื่อยอะ ถ้าจะแกะออก ก็เดี๋ยวเราจะแปะ กันตรงด้านข้าง เนี่ย เหนียวครับไม่ต้องห่วงเลยกาวสองหน้าตัวนี้ นี่ แล้วเราก็ยึดไว้ตรงมุมนี้ไปเลย แน่นหนาไปเลย เฮ้ย มันจะชนกับดอก มันจะชนกับพลาสติกหรอวะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรายึดข้างล่างอีกสักหน่อย เดี๋ยวเราจะได้อุด เราจะได้ลองเสียงมันกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ขอยึดแบตเตอรี่กันสักแป๊บหนึ่งครับ กันมัน กันมันหลุด เอ้า มันหายไปไหน โอเค ได้แล้วมั้ง โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลอง ลองเปิดดูก่อนว่าติดไหม จะได้ ถ้าติดจะได้ ยึดข้างหลัง จะได้อุดรูข้างหลังครับ น่าจะติดแล้วแหละ นี่
เคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับไอเวลาเหงาใจเอามากอดกัน
โอเค ใช้ได้แล้ว ทีนี้ ผมอยากจะอุดให้มันดีๆเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอากาวสองหน้า แบบโฟมมาติดตรงนี้อีก เพราะว่าอันนี้ไปซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทมา ซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาท ก็ดีอย่างนะ มันไม่แพงดิ มันถูกดิ แป๊บหนึ่งเอามีดมา เดี๋ยวเอาเทปโฟม เทปโฟมติดให้มันด้วย แต่ว่าถ้า ถ้าเราติดจริงๆอ่ะ มันจะแกะไม่ออกเลยแหละ ดังนั้นผมจะไอ้นี่ก่อน จะยังไม่ ยังไม่ ไม่ลอกไอ้อีกฝั่งหนึ่งออกนะ นี่ ผมจะยึดอย่างนี้ก่อนเนาะ นี่แปะเทปโฟมไปด้วย เพราะว่าเราทำตู้ปิดไง ตู้ปิดมันจะต้อง ต้องปิดให้ดีอ่ะ ไม่งั้น ลมรั่วแล้วเสียงมันจะไม่เพราะครับ เบสมันจะ เบสมันจะไม่เพราะเลยแหละ ถ้า ถ้าลมมันรั่ว เบสมันจะไม่ตึ๊บตึ๊บเลยแหละ อืม ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องอุดให้ ให้ดีมากๆ ผมไม่แนะนำให้ใช้ไอ้กาวสองหน้าแบบนี้นะ ให้ใช้เป็นแบบว่าที่มันแปะและอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นโฟมอ่ะจะดีกว่า ถ้าอย่างนี้คือมันจะเหนียวแล้วเราจะแกะออกไม่ได้ละ ถ้าเราลอกออกนะ แปะกันไปก่อน พอดีอันนี้เรายังไม่ได้แปะ กะกะเอาจริงๆเราต้องวัดให้มันเป๊ะๆ มันจะดีกว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปซื้อของครับ ไม่ได้ไปซื้ออุปกรณ์เลย ก็เลยไปแวะซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทมา มันก็พอมีอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างให้เราเอามาใช้งานได้อยู่นะ ก็ถือว่าโอเคเลย พวกนี้ก็เราต้องกันลมให้มันสุดๆ ลมมันจะได้ไม่รั่ว ถ้าเราไม่แปะอย่างเงี้ยลมรั่วแน่นอนครับ ผมลองแล้ว ผมลองมาหลายตู้แล้วเลยรู้ ถ้าลมรั่วแล้วเบสมัน มันจะไม่ค่อยแรงครับ เบส เบสเรามันจะไม่ค่อยรุนแรง มันยาวไปนะโอเค เอียงไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะยึดน็อตกันเลย อันนี้ผมยังไม่แกะนะ ถ้าแกะมันจะโคตรเหนียวเลย เฮ้ย ถูกฝั่งบอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดแต่โม้เพลินไปหน่อย มันจะยึดผิดฝั่งครับ มันแน่นครับ ไอ้ตัวนี้ ประกอบผิดฝั่งเลย คือตู้มันผมทำมาพอดีไปหน่อย แล้วก็ดันเจาะรูใหญ่ไปหน่อย มันเลยต้อง ต้องไขแล้วก็ดึง โอเค เพราะว่าผมจำได้อยู่ท่อมันจะอยู่ฝั่งนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวรูน็อตที่ผมยึดไว้มันจะไม่ตรง โอเค โอเค เดี๋ยวกดต่อแป๊บหนึ่ง ค้อนไปไหนก็ไม่รู้ เอาค้อนยางตอกมาหน่อย โอ้โหมันล้นมานิดนึงครับ ล้นมานิดนึงเพราะว่า ล้นเกินขอบมานิดนึงไม่เป็นไร <laughs> สงสัยจะเทปโฟมหนาไป โอเคเดี๋ยวยึดน็อตยังไม่ต้องยึดครบหรอกเพราะว่าดูจากสภาพแล้ว มันแน่นครับแน่นมากด้วย เราก็ยึดสัก พอประมาณก่อนเนาะ จะได้ลองเสียงกัน น็อตถึงป่ะเนี่ย รู้สึกว่าน็อตผมจะสั้นไปหน่อย น็อตมันสั้นไปหน่อยครับ ได้เดี๋ยวเรายึดแค่พอประมาณก่อนแค่แค่ทดลองเสียงก่อนแต่ว่าผมคิดว่ายังไงมันก็แน่นอยู่แล้ว โอ้แต่ยึดตรงนี้ มากไม่ได้เขามีแบตอยู่นี่หว่า เดี๋ยวมันจะทะลุเอาโอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไงลองเสียงกันก่อนเนาะ นี่ ตึบๆแน่นอนสวิตช์เปิดแล้ว เอามันเปิดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราจะลองเพลงนี้เลยแล้วกันเพลงที่ผมใช้ test กัน เป็นเพลงนี้ละเดี๋ยวนี้มีเพลงใหม่มา test แล้ว ไหนว่า นี่ครับ ฟังเสียง ไม่ต้องเปิดสุดหรอกครับเอาพอเพาะพอ อัดเบสนะเดี๋ยวจะอัดเบส ดูพาสซีฟมันเด้งนะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเสียงดีเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าแหลม แหลมถึงจะเป็นแหลมราคาถูกแต่ก็ใช้ได้เลยนะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวฟังเพลงลูกทุ่งขวัญใจคนขายแรงให้อีกสักนิดหน่อย ขวัญใจคนขายแรง เพลงนี้เดี๋ยวเปิดสักสักนิดหนึ่งแล้วกัน เผื่อคนคิดถึง เอาครับ
เดินเคียงข้าง บนทางรักอันมืดมน น้อยวาสนา ชินชารุกาของคน บางครั้งเหน็ดเหนื่อยเหลือทน
ว่าแหลมมันแรงเหมือนกันนะ แหลมมันแรงมากเลย
ขอหน้ามนทนให้แรงใจ หยาดเหงื่อแรงงานเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเงิน
โอเคนะครับ ตู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ทุกภัยเข้ามาเผชิ
จะทำตู้ตั้งก็ได้ตู้นอนก็ได้
ญ อย่าเมินอย่าหนีพี่ไกล
ถ้าเราจะทำตู้ตั้งเราจะเป็นต้องไปหาขาตั้งมา เพราะว่าเดี๋ยวไอ้พลาสติกมัน มันไปโดน เนี่ยครับ เดี๋ยวดูว่าอุดดีไม่ดีเราต้องกดดูนี่ ผมกดดูแล้วดอกฝั่งนู้นขยับขยับแสดงว่ายัง อุดอุดได้ดีอยู่ ฮะ เป็นไง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ สนใจก็ลองไปหาอุปกรณ์ตามใน Shopee Lazada ดูครับ หมดงบตัวนี้ก็น่าจะเป็นเป็นพันอยู่นะ หลักพันอยู่นะครับ ประมาณพันต้นๆ ไม่เกินพันห้าหรอกตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้ประกอบมันก็แพงแหละครับ เพราะว่ามันแพงบอร์ดไง บอร์ดก็สามร้อยแล้ว ตู้ก็ตู้อีก ตู้ก็อีกประมาณ มันแพงบอร์ดกับตู้หน่อย ตู้ก็ประมาณอีกสองร้อย ประมาณนี้ครับ ก็ห้าร้อยแล้วครับ แล้วก็ดอกลำโพงประมาณดอก ดอกอะเดี๋ยวนี้ได้ถูกครับ ดอกนี้เจ็ดสิบบาทแล้ว แบตเตอรี่อีกอะไรอีกนิดๆหน่อยๆ ก็รวมๆแล้วก็จริงๆก็น่าจะประมาณพันนิดๆ อืม เท่าที่ผมเคยคำนวณไว้ครั้งก่อนนะ ประมาณพัน พันสองมั้งตัวเนี้ย งบที่ใช้ ถ้ารวมแบตที่ได้มาอีกก้อนก็ประมาณพันสาม นี่ครับ จริงๆมันก็หมดงบกันเยอะอยู่นะ ในการประกอบตู้ลำโพงอย่างเงี้ย แผ่นเพจอีกเนี่ย แผ่นเพจก็ราคาแพงอยู่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ